สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พามาชม รีโว่อ๊อฟโรดครับรีโว่อ๊อฟโรดครับ เป็นบิ๊กฟูดเลยครับ สิไปซอย คนอุบลครับชาวอุบลครับมื้ออื่นครับ ไปขี่ลุยน้ำครับ ขี่ลุยน้ำ รีโว แต่งยังสีก็ได้ครับ ล้อใหญ่ขนาดครับพี่น้อง ล้อนี่ซ้ำข้อเลยครับ ใหญ่กว่าคักเลยครับ เสียเป็นได้ปีนขึ้นครับเสีย สองขั้นครับสองขั้น สองขั้นสองขั้นครับ เฟื่องถ่าย โชคนี้ว่าต้องเว้าถึงครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ระบบบังคับเลี้ยวครับดู กำเบรกว่าต้องห่วงครับ คือสิเบรกอยู่หรอกนะพี่น้องเนาะลอยไงแนวนี้ครับ เป็นรถถังพี่น้อง รีโวรีโวครับรีโว ไทยเบิ่งเติมถึง แต่รถรีโวนี่แหละครับ รีโวครับ รีโว หมุดไต่ท้องก็ได้ครับ อันนี้ เฟื่องถ่ายมันครับเฟื่องถ่าย เข้ากลางไว้หนองไฟล้านครับ พวกโชกกันสะบัดครับพี่น้องบู ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง สวยๆใหญ่ๆครับสวยๆใหญ่ๆสวยๆครับสวยๆใหญ่ๆเลย สองขั้นครับสองขั้น นี่สองขั้นครับ สวมหัวยืนมือครับสองขั้น มันซ่อนตลอมันครับ หล่อรถไถ รถบนเท่าไหร่ครับรถบนเท่าไหร่ มันซ่อนตลอมันครับ สวมหัวยืนมือครับ
อะไรเนาะสองคนนี้ แพ้ไหนบ้านนี่แพ้ไหนนี่
ล้อรถถ่วมหัวยืนมือครับแผลนี้
ขั้นเป็นน้ำขั้นเป็นน้ำครับขั้นเป็นน้ำกา
จะเป็นงุ่มปลาคอใหญ่กับถ่วมหัวยืนมือครับ
ไอ้สดบอก เรื่องวิดีโอ
ว่าเป็นสมอเรือ
ว่าล่ะ
พอละครับว่าเป็นสมอเรือเนี่ยมาไกลๆ อยุธยา NK 4x4 ออฟโรดครับ คือสิมาแต่อุทยุธยาหน่อยเนาะ
อยุธยา มองเราเห็น
นี่อยุธยา
อยุธยาออฟโรด
กทม2312ครับ ว่าสิถอดล้อไปใส่รถไถจักบาทอยู่ ออนซ่อนครับออนซ่อนออนซ่อนล้อครับ เอาพี่น้อง เขามาจอดให้เบิ่งมือนึงครับมืออื่นก็สีออกเดินทางแล้วครับ จอดให้เบิ่งมือนึง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสาวๆครับ สี่ร้อยทายสี่ร้อยทาย บู๊ยสาวโตโยต้าดีเยี่ยมครับ จักหน่อยเนี่ยนะจักหน่อยเนี่ย ทีเด็ดทีเด็ดครับ รถก็งาม รถก็งามกดมาถ่ายก็งาม <laughs> ลอยถ่ายลอยถ่ายเอาครับพี่น้องสิขออนุญาตครับสิขออนุญาต พี่น้องประมาณนี้ครับประมาณนี้พอกันไหมครับพอกันไหมมืออื่น เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ